กราบแนบแทบโต๊ะกับรายการไม่โก๊ะKori FushiNo ผมวันนี้ผมจะมารีวิวคลาสในเกม Roblox กับในมินิเกมที่ชื่อว่า Operation Overlord กันนะครับ ว่าคลาสในเกมนี้มีปืนอะไรบ้างรู้ภายในไม่กี่นาทีไปรับชมกันเลยครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวคลาสในฝั่งประเทศอเมริกาก่อนนะครับ คลาสที่ 1 เลยนะครับ นั่นก็คือ class Rifleman เป็นคลาสแจกฟรีไม่เสียตังค์จำนวนตำแหน่ง class Rifleman จะเข้าได้สูงสุด 40 นาย class Rifleman จะใช้ปืน M1 Garand เป็นปืนอาวุธหลักบรรจุลูกกระสุน 8 ลูกพกแม็กกระสุนสำรอง 8 แม็กความแรงของปืน M1 Garand ยิงระยะใกล้และระยะปานกลาง 2 นัดตาย ยิงระยะไกล 2-3 นัดตาย ปืน M1 Garand ไม่สามารถกดปุ่ม M เพื่อเช็คกระสุนได้ ต่อมานะครับ ปืนพกของ class Rifleman ก็คือปืน M1911 เป็นปืนพกบรรจุกระสุน 7 ลูก พกแม็กกระสุนสำรอง 2 แม็ก ปืนพก M1911 ไม่สามารถกดปุ่ม M เช็คกระสุนได้ ความแรงของปืนพก M1911 ยิงระยะใกล้ 2-3 นัดตาย ยิงระยะไกล อันนี้ไม่ทราบข้อมูลต้องขออภัย ต่อมานะครับนั่นก็คือ Bandage หรือผ้าพันแผลเอาไว้สำหรับฟื้นฟูเลือด อาวุธต่อมาเลยนะครับ นั่นก็คือ M18 เป็นระเบิดควันเอาไว้ปาอำพรางปิดบังสายตาข้าศึก คลาสต่อมานะครับ นั่นก็คือ class Ammunition Carrier ราคาคลาสนี้ขายราคา 250 War Bond และ class Ammunition Carrier ใช้ได้แค่ฝั่งทีมประเทศอเมริกานะครับจำนวนตำแหน่ง class Ammunition Carrier จะเข้าได้สูงสุด 5 นาย ต่อมามาดูอาวุธในคลาสนี้ว่ามีอะไรกันบ้างหนึ่งเลยนะครับ ปืน M1 Garand เป็นปืนประเภทไรเฟิลบรรจุลูกกระสุน 8 ลูกพกแม็กกระสุนสำรอง 8 แม็กความแรงของ M1 Garand ยิงระยะใกล้ถึงปานกลาง 2 นัดตาย ยิงระยะไกล 2-3 นัดตาย ปืน M1 Garand ไม่สามารถกดปุ่ม M เพื่อเช็คกระสุนได้ อาวุธชิ้นต่อมานะครับนั่นก็คือปืน M1911 เป็นปืนพกบรรจุลูกกระสุน 7 ลูกพกแม็กกระสุนสำรอง 2 แม็กปืนพก M1911 ไม่สามารถกดปุ่ม M เช็คกระสุนได้ ความแรงของปืนพก M1911 ยิงระยะใกล้ 2-3 นัดตาย ยิงระยะไกล อันนี้ไม่ทราบข้อมูลต้องขออภัย อุปกรณ์ชิ้นต่อมาเลยนะครับ นั่นก็คือ Bandage หรือผ้าพันแผลเอาไว้สำหรับฟื้นฟูเลือด อุปกรณ์ชิ้นต่อมานะครับ นั่นก็คือ.30-06 Springfield เป็นกล่องเติมกระสุน กล่องเติมกระสุนมันมีวันหมดนะครับ วิธีเก็บกระสุนในกล่องเติมกระสุนนะครับ แค่เดินเหยียบกล่องเติมกระสุนเท่านี้มันก็เติมกระสุนให้แล้วนะครับ มาดูคลาสต่อไปเลยนะครับ นั่นก็คือ class Machine Gunner ราคาคลาสนี้จะขายราคา 500 War Bond และ class Machine Gunner นี้ใช้ได้ทั้ง 2 ฝั่งทีมอเมริกาและทีมประเทศเยอรมันจำนวนตำแหน่ง class Machine Gunner จะเข้าได้สูงสุด 3 นาย เดี๋ยวเรามาดูอาวุธและอุปกรณ์ใน class Machine Gunner กันเลยนะครับว่ามีอะไรกันบ้างหนึ่งเลยนะครับ ปืน M1918A2 Browning Automatic Rifle หรือเรียกสั้นๆง่ายๆก็คือปืนบาร์นะครับ เป็นปืนประเภทปืนกลหนักติดตั้งขาซ้ายได้ด้วยการกดปุ่ม B บรรจุลูกกระสุน 20 ลูก พกแม็กกระสุนสำรอง 4 แม็ก ปืน BAR ไม่สามารถกดปุ่ม M เพื่อเช็คกระสุนได้ ความแรงของปืน BAR ยิงระยะใกล้ถึงปานกลาง 2 นัดตาย ยิงระยะไกล 2-3 นัดตายนะครับ อาวุธชิ้นต่อมานะครับ นั่นก็คือปืน M1911 เป็นปืนพกบรรจุลูกกระสุน 7 ลูก พกแม็กกระสุนสำรอง 2 แม็ก ปืนพก M1911 ไม่สามารถกดปุ่ม M เช็คกระสุนได้ ความแรงของปืนพก M1911 ยิงระยะใกล้ 2-3 นัดตาย ยิงระยะไกล อันนี้ไม่ทราบข้อมูลต้องขออภัย อุปกรณ์ชิ้นต่อมาเลยนะครับ นั่นก็คือ bandage หรือผ้าพันแผลเอาไว้สำหรับฟื้นฟูเลือดคลาสต่อมาเลยนะครับ นั่นก็คือ class Squad Leader ราคาคลาสนี้ขายราคา 1,000 วอลบาน และ class Squad Leader นี้ใช้ได้ทั้งสองฝั่งทีมประเทศอเมริกา และทีมประเทศเยอรมันจำนวนตำแหน่ง class Squad Leader จัดเต็มอยู่ที่ 4 นาย เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์และอาวุธของ class Squad Leader กันนะครับ ว่าพกอะไรกันบ้างหนึ่งเลยนะครับ ปืน M1A1 Thompson เป็นปืนประเภทปืนกลเบา บรรจุลูกกระสุน 20 ลูก พกแม็กกระสุนสำรอง 6 แม็ก ความแรงของปืน M1A1 Thompson ยิงระยะใกล้ 2 นัดตาย ยิงระยะปานกลาง 2-4 นัดตาย ยิงระยะไกล 3-4 นัดตาย ปืน M1A1 Thompson สามารถกดปุ่ม M เพื่อเช็คกระสุนได้ อาวุธชิ้นต่อมานะครับนั่นก็คือปืน M1911 เป็นปืนพกบรรจุลูกกระสุน 7 ลูก พกแม็กกระสุนสำรอง 2 แม็ก ปืนพก M1911 ไม่สามารถกดปุ่ม M เช็คกระสุนได้ ความแรงของปืนพก M1911 ยิงระยะใกล้ 2-3 นัดตาย ยิงระยะไกล อันนี้ไม่ทราบข้อมูลต้องขออภัย อุปกรณ์ชิ้นต่อมาเลยนะครับนั่นก็คือ M18 เป็นระเบิดควันเอาไว้ปาอำพรางปิดบังสายตาข้าศึก ข้อระวังในการใช้ปืน M1A1 Thompson นะครับหนึ่งเลยนะครับเมื่อปืน M1A1 Thompson ใส่แมกกาซีนแล้วมันจะไม่ชักปืนเองอัตโนมัติให้เราชักปืนเองโดยการคลิกซ้ายหนึ่งที 2นะครับเป็นปืนเหมาะยิงระยะใกล้ไม่ควรยิงระยะไกลเพราะอัตราความแม่นยำในระยะปานกลางและไกลต่ำ3นะครับปืน M1A1 Thompson มีโอกาสปืนขัดลำกล้องได้ ซึ่งอยากให้ท่านผู้ชมคลายกังวลได้เลยนะครับเพราะมีโอกาสน้อยมากที่จะเป็นคลาสต่อมานะครับนั่นก็คือ class Sapper ราคาคลาสนี้ขายราคา 2,000 วอลบาน และ class Sapper นี้ใช้ได้ทั้งสองฝั่งทีมประเทศอเมริกาและทีมประเทศเยอรมันจำนวนตำแหน่ง class Sapper จะเต็มอยู่ที่ 5 นายนะครับเดี๋ยวเรามาดูอาวุธและอุปกรณ์ของสาย class Sapper นี้มีอะไรกันบ้างหนึ่งเลยนะครับพกปืน M3A1 เป็นปืนประเภทปืนกลเบาบรรจุลูกกระสุน 30 ลูกพกแม็กกระสุนสำรอง 4 แม็กความแรงของปืน M3A1 ยิงระยะใกล้ 2 นัดตายยิงระยะปานกลาง 2-4 นัดตายยิงระยะไกล 3-4 นัดตาย ปืน M3A1 สามารถกดปุ่ม M เพื่อเช็คกระสุนได้ อาวุธชิ้นต่อมานะครับนั่นก็คือปืน M1911 เป็นปืนพกบรรจุลูกกระสุน 7 ลูกพกแม็กกระสุนสำรอง 2 แม็กปืนพก M1911 ไม่สามารถกดปุ่ม M เช็คกระสุนได้ ความแรงของปืนพก M1911 ยิงระยะใกล้ 2-3 นัดตายยิงระยะไกล อันนี้ไม่ทราบข้อมูลต้องขออภัย อุปกรณ์ชิ้นต่อมาเลยนะครับ นั่นก็คือ M18 เป็นระเบิดควันเอาไว้ปาอำพรางปิดบังสายตาข้าศึก ข้อควรระวังในการใช้ปืน M3A1 กันนะครับว่ามีอะไรกันบ้างหนึ่งเลยนะครับ เมื่อปืน M3A1 ใส่แมกกาซีนแล้วมันจะไม่ชักปืนเองอัตโนมัติให้เราชักปืนเองโดยการคลิกซ้าย1ที 2นะครับเป็นปืนเหมาะยิงระยะใกล้ไม่ควรยิงระยะไกลเพราะอัตราความแม่นยำในระยะปานกลางและไกลต่ำ3นะครับปืน M3A1 มีโอกาสปืนขัดลำกล้องได้ ซึ่งมีโอกาสนั้นมากอยากให้ท่านผู้ชมคลายกังวลได้เลยนะครับและนี่คือทั้งหมดของคลาสในฝั่งอเมริกานะครับใครมีข้อมูลเพิ่มเติมอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ให้ผมใครอยากให้ผมสอนอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับโอเค To be continued จากการคิดหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมไลค์และ Subscribe ด้วยเนอะ